เราต้องเติมเงินนะครับ
คอมโบคอมโบขึ้นบอลแล้วขึ้นบอล
สวัสดีครับผมมายแมนเนนะครับ วันนี้เราจะเล่นเกมถูก vs แพงนะครับ เกมที่เราจะเล่นวันนี้ชื่อว่า Tower of Fantasy ซึ่งเป็นเกมที่โคตรดังในช่วงนี้นะครับ แล้วก็บอกเลยทุกคนทีมงานเราเล่นมาสักพักหนึ่งนะครับ ทุกคนก็เล่นกันแล้วก็เก็บเลเวลมาสักพัก แต่วันนี้เราจะแบ่งทีมหนึ่งจะเป็นสายเติมเกม
โอ้โห
อีกทีมหนึ่งจะเล่นแบบฟรี
สายฟรี
ใช่ สิ่งแรกก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และเป้าหมายคือให้คลิปนี้ถึง 100,000 ไลค์นะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ และ เรามาแบ่งทีมกันให้เลือก1หรือ2นะครับ 1 2 3
อะไรสาม
อะไรอ่ะ
นิ้วมัน
มีสองนิ้ว
เอาใหม่1 2 3มี เนจูเอง
นี่
ได้
สามเหลี่ยม
เปทูวิน
สามเหลี่ยมฟรีดูเพย์มา
ได้ที่แพงที่แพงอยู่แล้ว
ไม่มันต้องบ่าวยิงถูกไง ทีมที่ชนะมีสิทธิ์เลือกว่าเขาจะทีมถูกหรือทีมแพงวันนี้
สามคนหรือคนเดียว
3 คน
สอง
บ่าวยิงชุบบ่าวยิงชุบเย้
โอ้ย
บอกว่าเนทแพ้อยู่แล้วเธอ
ยิงชุบยิงชุบ
เอาอีกตอนนี้สุสีใครที่ชนะรอบนี้ก็คือจะได้เป็นทีมแพงนะครับ
เป่ายิงชุบ
ทีมแพงครับ
อยู่ทีมถูกอีกแล้วเหรอเรา
นอกจากวันเกิดที่มีประสบการณ์ดีๆ เล่นเกมก็ไม่มีตังค์ให้เติมอีก
คุณพูดถึงวันเกิดไม่ได้เพียวเพราะหลังจากนั้นเราก็ไปแคมปิ้งอยู่แล้ว โอ้อะไรเพียว ทีนี้เราเท่าเทียมกันนะครับถ้าอย่างนั้นทีมถูกจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ
อ้าว
ทีมแพงตามเน็ตมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น
บอกเลยเรื่องเติมเงินเนี่ย ผมแต่ ช่วงนี้ไม่ได้เติมอยากเติมแบบหนักๆเลยตอนนี้
ก่อนพวกคุณตามเราทำไม
เอาไปเล่นเกมไง
ไปฝั่งนู้นดี
ขอเพิ่มได้ไหม
ว่า
ขอปลั๊กไฟกับสายชาร์จแบตหน่อย
ให้ไหม
ให้ไปแค่สายเดียวไหม
แล้วก็ต้องแบ่งกันชาร์จได้สายเดียว
แบตหมดก็อดเล่นดิ
แบ่งกันไงเหลือ 20% ใช่ไหมเอาชาร์จก่อน
สายชาร์จเดียวมันได้ทั้ง3คน ถึงแม้ว่าภาพโคตรสวยแต่ว่าไม่ได้กินแบตขนาดนั้นมันดี นี่ห้องของทีมเพลงครับ
เย็นสบาย
เย็นสบาย
ต่างจากข้างล่างเยอะ
ใช่ดูแอร์เย็น
เก้าอี้ก็ดีคอมก็พร้อมเล่นในคอมด้วยไง
เพราะว่า Tower of Fantasy สามารถเล่นได้ทางมือถือกับคอม เพราะฉะนั้นทีมเราต้องเล่นคอมดีคอมของเรานะแต่ละเครื่องประมาณ150,000นะ
อากาศโคตรร้อนเลย เราจะไปนั่งเล่นตรงไหนกันดีเนี่ย
นั่นไงเขาวางปลั๊กไว้พี่แล้วไง
แล้วน่ะ
นั่นน่ะ
ปลั๊กใส่ชาร์จหนึ่งอัน
คืออย่างน้อยก็เวทีพื้นนุ่มๆ
แต่มันร้อนมากนะเฮ้ยแต่อย่างน้อยยังดีถ้าฝนตกเราไม่เปียก
ใช่
เล็กที่จับจองให้พี่
แล้วก็ต้องอยู่คนละมุมเลย
นี่เก้าอี้ gaming ไม่เป็นเนนะครับว้าสบายครับ
ร้านเกม My Mate Nate ครับ
เฮ้ยเราควรจะถามไหม เราเคยเล่นเกม 24 ชั่วโมงมาก่อนแต่เราควรจะตั้งให้มันเป็นแบบเป็นร้านเกมไปเลยไหมวันหลัง
น่าดีนะ
เปลี่ยนสตูดิโอเป็นร้านเกมเลย
เก็บตังค์พนักงาน
ชั่วโมงละ20ชั่วโมงละ20
ตอนเนี้ยทีมนู้นน่าจะเหงื่อแตก
นี่เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์เราจะบอกเอ้าเซอร์ไพรส์เลยทำอะไรอ่ะ
ผมว่ามันเหม็นตีนไหมเหมือนเหม็นตีนไงไม่รู้
คอนดมดู
แล้วไม่ดมทำไมอ่ะ
ช่วยกันดูว่าใช่ไหม
ใช่ไหม
เช็ค
ดมดูเช็ค
โอ้โห
เช็คดูใช่ไหม ไม่ได้ดมเลย
มึงกั้นหายใจอ่ะ
คนฉลาดเขาก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ
ใช่มันใช่ไหมเพียว ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ใช่ตีนพี่นะตีนมึงหรือเปล่าเพียว เพียวตีนเหม็นน่ะแล้วแบบเรานึกว่าเราผิดนะเอ้ยเราก็ใส่ถุงเท้ามันไม่เหม็นนี่หว่าเพียวแต่ทำให้เราดูแย่ละ
ทีมเราไม่ใช่แค่ห้องเดียวครับแต่ว่าต้องเล่นเกมให้สบายด้วย ดูขนม แจกไปครับมีน้ำมีทุกอย่างให้เราแบบคิดว่าอะไรเล่นเกมแบบ
สบายสบาย
สบายไม่
ต้องออกไปไหนเลย นี่ถ้ามีชักโครกอยู่ตรงนี้ก็คือ ครบทุกอย่าง
เอาตรงนี้เราไม่ลุกแล้วไม่ลุกแล้ว
แล้วถ้าอยากได้อะไรสั่งได้นะสั่งแกร็บสั่งเซเว่นสั่งได้หมด
เดี๋ยวเราสั่งแก๊ปแล้วเราให้แก๊ปมาส่งแบบยั่วหน้าเขาเลย เดินมา
ได้ให้พวกเขาไปรับให้เรา
ฝากหยิบหน่อยได้ไหมคะพวกข้างล่างพอดีว่าร้านเกมกำลังเล่นกันอยู่
เอาเราสั่งตอนนี้เลยไหมเอาขนมไหมคุกกี้
ได้
ผมอยากกินของหวานเดี๋ยวเราสั่งคุกกี้แต่มันน่าจะมาถึงอีกสักพักหนึ่ง
พอดีเราเล่นเกมกันรอพอดีแก๊ปมา
สั่งแล้วครับโอเคเกมที่เราเล่นคือ Tower of Fantasy นะครับมันคือเกมผจญไปในแบบโลกแฟนตาซีที่แบบอิสระแบบทำอะไรก็ทำได้หมดเลยนะครับ
Open World เกม Open World
ใช่
ที่คันเนี่ยภาพโคตรสวยอันนี้ภาพสวยมากผมอยากเชื่อว่ามันคือเกมออนไลน์นะเอาจริง
แล้วไม่อยากจะบอกว่าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นตัวผู้หญิงตัวผู้ชายอยากได้ผู้หญิงผมยาวผมสั้นปรับได้หมด
ได้หมดเลย
มาก
ถ้าอย่างนั้นเราทุกคนที่ชอบมากคือไม่เล่นคนเดียวคุณเล่นคนเดียวได้หรือเล่นกับเพื่อน
ใช่
ฉะนั้นเราเข้าเซิร์ฟเดียวกันเข้า channel เดียวกันแล้วก็เรามาเล่นกัน
ได้
แล้วถ้าเรามีโอกาสเราก็อาจจะเจอบอสได้ด้วย
นี่เขามีโค้ดได้ใส่
โค้ดอะไรวะ
โค้ดแบบเขาให้ item มา
เทมอะไรวะ
item ในเกม
พี่ไม่ใส่พี่จะรู้
แต่แล้วหายเห็นหายเหม็นตีน
หายมันมีตุ่มอยู่5ตุ่มบนขวากดอันแรกกดอันแรก
ไอคอนเขาเรียกไอคอน
ไอคอน ดูไปที่รางวัล
แลกเปลี่ยนล่าสุด
แลกเปลี่ยนคุณรู้ได้ยังไง
เข้ามาก่อนแล้วโค้ดรอแค่โค้ดตอนนี้เข้ามารอแล้ว
I love TOF นะฮะโค้ดนี้สามารถใช้ได้ทุกคน
TOF คือ Tower of Fantasy I love TOF คือ I love Tower of Fantasy แต่เราใส่สั้นๆว่า I love TOF
แลกเปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์
ได้ไหมวะ รับของรางวัลปลดล็อกยานพาหนะ คุณกดอันแรกคุณจะได้ รถมา1คัน อีกอันหนึ่งก็ไปใช้ซื้ออาวุธได้
อาวุธเกมนี้เยอะมาก ตัวละครก็เช่นกัน
เนี่ยดูอาวุธเนี่ยมีหอกมีสั้นมีคู่
มีทุกอย่างที่คิดได้อะเขามีหมด
แต่พิเศษกว่าคือเราสามารถพกอาวุธไปได้มากกว่า1อันก็คือ
ได้3อัน
พกได้3อัน
เดี๋ยวเรามารวมตัวเราพยายามฆ่าบอสนะครับอันนี้เรายังไม่ได้เติมอะไรในเกมเน้นมีธนูปุ๊บยิงได้บังบอสมันเจ็บมาดิครับเราเข้าไปโจมตีเลยไหม เฮ้ยดูมันยิงไฟมันยิงไฟระวังทุกคนเฮ้ย ผมว่าเราไม่พร้อมสำหรับบอสนะขึ้นขึ้นขึ้นวิ่งหนี
เร็ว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 
โอเคปลอดภัย
เมื่อกี้ผม combo ไปหนึ่ง combo เลือดมันไม่ลดเลย
ใช่เพราะว่าทีมเรายังไม่พร้อมถ้าเราไม่ไหวเราอาจจะต้องรวมกับทีมถูกแต่เติมเงินก่อนนะครับเพราะเราคือทีมแพง
อาหารของทีมถูกครับ
โอ้โห
เสบียงอ่ะ
โอ้โห
แค่นี้
ใช่เอาผมไม่มีตังค์ให้ผมอ่ะผมก็ซื้อให้แค่นี้แหละมีตังค์ผมเนี่ย
กินกล้วยก่อนเติมพลังเดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อน
แต่กราฟิกมันสวยมากเลยนะ
ชอบอ่ะชอบดาบสั้นอ่ะ
ที่ชอบหอก
ดาบคู่อ่ะมันแบบ มันเร็วอ่ะสะใจดี
ไปตายอดตายอยากจากไหนบอล
ผมกลัวมันพี่ทับไงเลยเอามาถือไว้
มันอยู่ข้างหน้าใครจะโง่ทับบอล
ว่าน้ำมันหล่นอย่างนี้ไง
สมองมันคิดของกินยิ่งมีแค่นี้
เนี่ยมันวางอยู่อย่างนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งรู้เยอะรู้เยอะ
แล้วมึงไม่เล่นไอ้บอลมั้งวะพี่
ได้เล่นมึงอยู่เนี่ยบอลมึงทำอย่างเงี้ยมันจะแบนอย่างงี้รู้ไหมมึงทำอย่างงี้ไม่ได้มึงรู้ไหมมันจะแบน
ก็กินกล้วยบดไหม
อย่าเล่นของกินของกินมันมีแค่นี้
เพียวชอบเพียวชอบจากคลิปกรอบป๊อปคอร์นอ่ะเพียวเมื่อกี้แบ่งขนมปังพี่แล้วพี่แบ่งกล้วยกินบ้าง ไป
หน้าตากูชอบอะนะ
ใช่ เจ็บโอ้ยเวน
เนี่ยก็รู้ว่ามันร้อนมันนั่งเบียดกันทำไมวะ
ปาร์ตี้ไง
การปาร์ตี้อ่ะมันปาร์ตี้ได้ก็จริงในเกมอ่ะแต่อย่าลืมว่ามันอยู่ทั่วทุกมุมโลกก็เล่นได้แค่ add เพื่อนกันไว้
ใช่เล่นกันแบบเป็นปาร์ตี้เป็นหมู่คณะได้นะเล่นที่ไหนก็ได้แล้วก็แบบเนี่ยมาเจอเพื่อนได้ด้วย แล้วกินกล้วยด้วย
เฮ้ยนี่เขามีชุดให้ด้วยนะโคตรเท่อะชุดแต่ละอย่างที่ได้มามีปรับแต่งก็คือมีเลือก item ที่เป็นแบบพาหนะนะแบบว่า jetpack ที่แบบธรรมดาเป็นรูปแบบเริ่มต้นค่าเริ่มต้น แต่ก็มี skin ให้ skin ของ jetpack สวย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 
ก่อนเราเล่นต่อเราต้องเติมเงินนะครับ
จะไป
พร้อม Shopee
เติม 3,000 บาทนะครับมากที่สุดที่เราเติมได้ มา นี่ เรียบร้อยดอกข้างบน 6,400 นี่เรา
6,480 โอ้
จัดเต็ม
มาถึงสินค้าจำกัดไอพิเศษ limited นี่เราจะซื้ออันที่แพงที่สุดคือแบบเปิดกาชาครับ
limited
เติมไปเลย เห็นไหมเราจะได้ทั้งหมดนี้ เอ้
กดเลย
ยเรามาเปิดทั้ง 14ไหม
เปิดทั้ง14เลย
เปิดทั้ง 14 ทีเดียว
ทีเดียวเหรอ
อันนี้มันจะทำให้อาวุธของเราแรงขึ้นแล้วก็หนักขึ้นเลยครับ
อ๋อ ตัวอัปเกรดตัวอัปเกรด
ใช่ พอเราได้ไอ้โลกกลมสีส้ม เราสามารถซื้อตัว พิเศษมากดู เฮ้ย
อุ้ย
ได้อะไร
ได้ตัวละค
เฮ้ย
ร
ตัวละครใหม่
นะ
โอ้ SSR เลยครับตัวนี้เลย
เหมือนมันถือไฟอะไรสักอย่างเลย
เท่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดไปเลย นี่ชุดเท่
โอ้โห
ว้าวโอ้เอ็มก็เท่
ป่านนี้ทีมนู้นน่าจะแบบ น่าจะคุยกับกบอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมมีภารกิจให้ดีกว่าทุกคน ถ้าคุณไปตีบอสแล้วชนะเดี๋ยวผมเปิดพัดลมให้5 นาที
เฮ้ย
เฮ้ยเราไปตีบอสเลเวลน้อย
เอาดิไป
warp งั้น warp ไปเลย warp ไปเลย ก่อนตีบอสผมขอใช้สิทธิ์ชาร์จแบตก่อนเลยนะพวกพี่รอก่อนเลยนะ
เฮ้ย
แบตจะหมดนะ
วิธีดูแบตหมดง่ายๆฮะเกมนี้เขาก็มีบอกเปอร์เซ็นต์แบตนะอยู่บนซ้ายอ่ะ
บนซ้าย
อยู่ใกล้
มาตีบอส
มาตีตีตี
ชาร์จมันดีชาร์จมันดี
ตีตีดิตีดิเปิดให้แล้ว ถ้าสมมติว่าไอ้หลอดรอบๆอาวุธมันเต็มอ่ะเราสามารถใช้พลังได้นะ
เพื่อพัดลม
เฮ้ยมีคนมา
อุ้ยอุ้ย
มาดิ วิ่งหนีไปไหนฮะ เอาเลยทะลุทะลุ
เก็บมาแน่ดีมาก
Spin like a cyclone, fit check, spin like a cyclone. Wow. Get just hit that mirror for that fit check. Drip coming down the waist, that back don't get wet. Daddy, you gotta chill, that's what my kids said. Daddy been paying bills, my pockets been dead.
ไอ้เบียร์จะตาย
จะตายแล้ว
โอ้ยพี่ตาย
เติมเลือดไม่ทัน
โอ้ตายพร้อมกันเลย
อ้าวทิ้งผมคนเดียวแล้ว เรียบร้อย
โดนแทงขึ้นมาแบบ
เรียบร้อย
เรายังสู้ไม่ไหวเว้ยเรายังต้องไปเก็บเวลเก็บของก่อน
โอเคแพ้ใช่ไหมครับ โอเคเก็บพัดลมนะ
โอ้ไม่ได้พัดลมอีกขอสักหน่อยไม่ได้เหรอบอลพี่ขอชาร์จหน่อยได้ไหม โอ๊ย
โอ้โห
อยากจะเล่นลิ้นกล้วยอ่ะให้อีกทีนึง
เฮ้ย
ระวังลื่น
กล้วยนะ
จะไปลงไปเล่นอะไร น่ะไม่เล่นไงไม่เล่นไงห่วงไงห่วงไง
พวกนี้ใครเล่นก็หาเอาตากล้อง เฮ้ยระวังเลยหลายแสนหลายแสน
ขอพัดลมไม่ได้เหรอ
ร้อนเลยเอาพี่พัดให้ ไอบอลร้อนไหม มึงตีไม่ดีพาพี่ตายตีบอสเมื่อกี้
โธ่ไม่อยากจะขาแบบโอ้หายไปไหนกันอะ
เอากล้วยมาถูหลังฉันสิ
ก็คือเกมนี้นะครับผมมีเวลาเกิดประมาณ170วิแต่ถ้าเราไม่อยาก แล้วมันก็เลอะก็คือถ้าไม่อยากเกิดแคมป์น่ะ ก็คือถ้าไม่อยากรอเกิดใช่ไหมเราไปกดเกิดที่แคมป์ได้ก็คือมันจะมีในแผนที่
จะมีแคมป์คนงาน
ในแผนที่มันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นกระโจมอย่างนี้อยู่นะครับผมเราสามารถไปเกิดตรงนั้นได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน Grab โทรมาแล้วคุกกี้มาแล้ว ฝากไว้กับใช่มันมี3คนที่นั่งเล่นโทรศัพท์ฝากไว้ให้เขานะ โอเคขอบคุณครับ
อาหารเหรอ
แบงค์ต้องไปทำงานฝากไปให้เนทหน่อย
ฝากให้เนท
เสียภาษีไหมเสียภาษีไหม
ชวนกันเลวอีกแล้วเป็นพี่ต้องห้ามน้องสิเอางี้ดีกว่าเรากินขนมแล้วเราเปิดกล้วยใส่ให้เขาแทน
เสียภาษีดิ
เอาไปภาษี
เป็นพี่ต้องห้ามน้องสิ
ห้ามกิน
เอาไหมชิ้น อันนี้ไม่ดีนะน้อง
อันนี้ที่ทำแบบนี้คือเป็นตัวอย่างว่าเป็นการกระทำที่ไม่ดีอย่าทำตาม
ไม่อันนี้คือค่าแรงไงเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปส่งให้เขา
ภาษี
ค่าแรงเรา
ถามว่าเขาอยากจ่ายไหม
เราเอาขนมไปให้เขา
เอาขนมไปให้เขา
สวัสดีครับ
โอ้โห
ดู เรากินขนมแอร์เย็นสบายครับทีมถูกเป็นยังไง
ร้อนเรากินกล้วยมีน้ำหนึ่งขวดครับ
เอากินกล้วยดิมาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยว
โอเคฮัลโหล
How are you today? How are you today? How are you today?
สั่งอะไรมา
สั่งมาเผื่อป่ะเนี่ย
ที่โคตรอร่อยไอ้บ้า
อะไรอ่ะ
เข้าใจกล้วย ขโมยไปหนึ่งใช่ไหม
อย่าเรียกขโมยให้เรียกว่าเสียภาษี
พวกผมต้องเดินขึ้นมาให้ไง
เอาอีกอันหนึ่งแบ่งกันทั้งสาม
อุ้ยขอบคุณครับใจดี
เอาดีไหมเราเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วเรามาหนึ่งหนึ่งหนังกันไหม
ส่งตัวแทนไหม
ส่งตัวแทนเจอกันตีกันแค่นั้นหลังจากนั้นไม่รู้พวกคุณเล่นเราพยายามตีบอสแต่เราฆ่ามันไม่ได้
ผมก็ตีเราก็ตีเราตายอย่างเคียนเลย
ไม่ไหว
เรามาวัดกันทีมไหนเก่งกว่า1-1หลังจากนั้นรวมกัน6คนแล้วตีบอสได้เลย
แต่ขอดวลในห้องนี้ได้ไหม
ต้องอยู่ห้องนี้สิเพราะเขาเล่นในคอมไง
เราดิเราอยู่ในห้องนี้เราขอ
หรือเราให้ทีมถูกรอหน้าประตูเรา
นี่นั่งหน้าประตู
อยู่ในห้องนี้ได้แต่ต้องนอนพื้นเพราะว่าตามคลิปมันต้องถูก vs เพลง
ได้นั่งพื้น
มาเจอกัน1-1ใครจะเจอเน็ต
บอล
มาดิ
มาดิ
นี่อันนี้บอลใช่ไหม
ใช่นี่ผมครับ
แม็กซ์ซูซู
เดี๋ยวผมท้าไปลอง ผมท้าไปแล้วผมท้าไปแล้ว
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
มาดิ
ยิง มาดิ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 
ลบ
ตีไอ้ตีไอ้
combo combo ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
เอาเลย
ยิงดิเขาวิ่งก็ยิงเอาตัวยิง
ยิงกันยิงกันดิ
เอ้ย
ทุบมันเอ้ย
เติมพลังเติมพลัง
skill หอก
ตีเปลี่ยนโล่แล้วมาดิ
โลกอะโล
ตีตี
ลอย
ตีบอลบอลใช้
สอง
มาดิ
เวลา
เสมอ
กินกันไม่ลงจริง
ก็แสดงว่าจะเติมเงินหรือไม่เติมเงินมันไม่ค่อยมีผลเพราะว่าเราเติมเยอะใช่อยู่ที่ฝีมือล้วนฝีมือบอลครับ ยอมรับพอใช้ได้ อ่ะถ้างั้นเอานี้ไหมตอนนี้เราอยู่หน้าบอสเรารวมกันทั้ง6คนเพราะว่าทีมนั้นไม่ชนะทีมนี้ก็ไม่ชนะผมว่าถ้าเรารวมกัน6คนเราน่าจะชนะได้
ได้
ดีไหม
ดี
ดูเรารวมกันทุกคน
ไป
เอามันให้ได้เดี๋ยวผมจะเปิดกับธนูก่อนพร้อมไหม1 2เปี้ย
ไปเลย
เข้าไปดิ
เดินรถอย่างเร็ว
อย่างไวอ่ะ
เฮ้ยพอเรารวมกันทุกคนดี ผมยิงรัวผมยิงรัว นี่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 เลือดครึ่งหนึ่งแล้ว
มันมี5หลอดพี่
เฮ้ยมันเปลี่ยนร่างแล้ว
มาดิมาดิ
มาผมตั้งปืนใหญ่ยิงกันดอกละ800ดอกละ800
ๆกำลังจะหมดหลอดสีแล้วกำลังจะหมดหลอดสีแล้ว
มันเปลี่ยนแผนไปแล้วหลอด3
เปลี่ยนอาวุธนี่ใช้ฟาดฟาดฟาด
หลอด3จะหมดแล้วหลอด3จะหมดแล้ว
เหลือแค่2หลอดครับเฮ้ยพอเรารวมกัน6คนโคตรมันเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยไอ้กินปลาหอก
เฮ้ยหลอดสุดท้าย
ยัดหน้าไปเลย
ระวังเลือดระวังเลือดตัวเอง
มาแล้ว
หลอดสุดท้ายแล้ว
บับ
ไอ้ มาดิ
ไป
กามัน
โอ้เดียว
สุดยอด
กูดูเลือดแดงเลยอ่ะ
ยอดครับ
เลือดแดงเลย
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปเล่นเกมถูก vs แพงสนุกมาก คือแบบโคตรมัน อย่าลืมนะครับ ถ้าก็ว่าใครอยากจะโหลดเล่น Tower of Fantasy คุณสามารถโหลดเล่นได้ทางมือถือกับคอมนะครับ แล้วเราจะเจอกันกับคลิปใหม่ สวัสดีครับ